สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่ะสี่นอยเมื่อวานดูนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง จู้ ให้120มา722โว้271มันแอบอยู่เห็นไหม นี่271อยู่ตรงนี้ จะได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งบนล่าง ได้บอ พี่นั้นไปอะไรเหรอเห็นเดินสองรอบแล้ว ตาคนนั้นอะ ตาปนปนตาคนนั้นอะ อ๋อ เห็นไหมตัวเด่น1กับ5ก็มานะ ตัวเด่น1กับ5ก็มานะคะเว้นแต่ว่าใครจะเล่นแบบตัวเด่นหรือเปล่า1กับ5 10 14 17อะไรอย่างเงี้ย52 51 51 54 58แต่ว่าถ้าวิ่งรูดเนี่ยได้ตัวเด่น รอบต่อไปได้อะไรเอ่ย ถ้าใครอยากได้แนวทางเร็วแนะนำให้เข้ากลุ่มนะทุกคน กลุ่มเราก็มีนิดเดียวแต่ว่ามีบอกทุกหุ้นแหละ 030609515458 030609515458 แต่วันนี้ นอยอ่ะ ได้ตามสูตรได้052นะคะ052แต่ว่า2ในนี้ไม่มีเพราะว่า เรารวม4นอยด้วยกันสองมันเยอะเกินไปนะก็เลยเลือกอันนี้ให้นะแต่ว่าไป052ได้ นี่ไปนี่ได้ วันนี้ไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะคะ6ตัวเนี้ย ถ้าจะเบิ้ล เด่น 04 ค่ะ วันอังคารนะคะ 030609404347 030609404347 030609404347 หาไม้บรรทัดไม่เจออีกแล้วจ้า เอาสีนี้ไปก่อนละกัน ไว้ เน้นอะไรทุกคน นี่แหละค่ะ แค่นี้ค่ะ มันรุ้นกันนะทุกคน ถ้าใครจะไป0ก็ได้ไป5ก็ได้ไป2ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราให้อันนี้ แบบนี้ค่ะ ที่จริงไม่อยากเอานี้ใส่นะ เพราะว่ามันเหมือนเลอะเทอะนะ <laughs> แต่ว่าเป็นตัวเน้นเนาะ อันนี้นะคะผม สีน้อยกิจพี่ปกติ VIP เด้อ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ถ้าไปเบิ้ลก็อย่างนี้นะคะ ถ้าเบิ้ลนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เฮงๆปังๆนะคะ